จริงครับ ปัจจุบันนะครับมีหลักฐานทางการแพทย์มากมายครับสนับสนุนว่าคนที่เป็นต้อหินครับอาจจะมีสาเหตุมาจากการนอนกรนครับมีผู้ป่วยต้อหินหลายรายครับมาตรวจแล้วพบว่ามีความดันตาปกติครับแต่ก็ยังคงเป็นต้อหินอยู่นะครับมีหลักฐานทางการแพทย์ครับได้สนับสนุนว่าผู้ป่วยเหล่านี้อาจจะมีภาวะนอนกรนหรือภาวะหยุดหายใจระหว่างการนอนครับซึ่งระหว่างที่นอนกรนหรือหยุดหายใจนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะความดันตาสูงขึ้นและสามารถที่จะเป็นสาเหตุของต้อหินได้ครับสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะต้อหินโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับหรือมีประวัตินอนกรนหรือหยุดหายใจระหว่างการนอนนะครับอาจจะต้องมารับการตรวจสลีปแลบครับเพื่อดูว่าระหว่างการนอนนั้นมีสองภาวะนี้ร่วมด้วยหรือไม่ครับถ้าเกิดว่าเป็นภาวะต้อหินที่อาจจะเกิดจากภาวะนอนกรนหรือเอ่อการหยุดหายใจระหว่างการนอนครับจะต้องได้รับการรักษาครับมิฉะนั้นแล้วก็อาจจะทำให้ต้อหินนั้นเป็นมากขึ้นนะครับหรืออาจจะส่งผลทำให้มีการเสียชีวิตระหว่างการนอนได้ด้วยครับ